พี่พี่ ครับ พบกับเราช่องกวยอาเจียงพลายแก้วศักใบครับผม อี พี สองมาแล้วครับ พาคุณยาย กลับบ้านครับผมคุณยายเชอรี่ ก็ ขึ้นไปแล้วเชือกหนึ่งครับน้องกาละเม
มานี่มานี่เซ็ต นี่ มันหวาน จังอันนี้
เอา คุณยายเชอรี่
ไปได้ได้หวานเลยนี่
จะพาคุณยายไปอยู่บ้านแล้วครับนี่ชีวิตบั้นปลายของคุณยาย
อ้อมไปข้างหน้า อ้อมได้อยู่ตัวรถ
เอากินอยู่นี่มันบ่ย่านหรอก มันเบิ่งเลย น่ะอยากกินนี่เรื่องนั้นน่ะบ่ ตามจริงอ่ะเปิดรถแน่กลัวเลยเงะเลยฮะ ว่ายกล้วยด้วยนี่
เขาเลยกวยอาเจียงกวยอาเจียง พี่พี่ ก็วันนี้ก็เสร็จภารกิจ แล้วครับนี่ อี พี สองครับเดินทางกลับบ้านแล้วนะครับ คุณยายเชอรี่กับน้องกาละแมครับผม ขึ้นรถเรียบร้อยแล้วก็ กำลังจะไป ขึ้นเรือ โอ้ เกาะช้างครับชันมากเลยครับ นี่ก็คือท่าเรือนะครับนี่ ท่าเรือครับ เรากำลังจะถึงท่าเรือนะครับ ครับผมก็ลงเขาก็ เสร็จสิ้นแล้วนะครับ ลงเขาสุดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไป ขึ้นเรือนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายตอนขึ้นเรือให้ดูนะ ก็ตอนนี้ อยู่ในเรือนะครับนี่ นี่พี่ควานครับ เป็นไงครับ ดิ้น หลายปีแล้วเนาะไม่ได้กลับบ้านครับ
หลายปีแล้วครับ เกือบเกือบยี่สิบปี
เกือบยี่สิบปี อ๋อ นี่ครับคุณยายครับ คุณยายเชอรี่ กับน้องการะเมครับนี่ สองเชือกครับ โอ้ไม่ได้ขึ้นรถมาเป็นยี่สิบปีแล้วครับนี่ โอ้ ข้างนอกก็ฝนตกครับ
ตกหนักมากครับ
ตก
เดี๋ยวจะพาไปด้วยครับไปที่สุรินทร์เลย
เดี๋ยวจะพาฝนกลับ
แกรถก่อน
ฮะ
แกรถ โน่นโน่นแกรถโน่นเลย น่าช่วย เราเวลาแกตุ้มตัวเขา อะ
ครับผม ก็ตอนนี้ผมผมอยู่บนเรือนะครับนี่ อยู่เกาะช้างนะครับ บนเรือ ข้างนอกนี่ฝนตกหนักเลยนะครับ
ดูด้วยไหม
ก็เรือ เรือลำนี้นี่ ผมว่าขนได้ประมาณห้าสิบคันได้มั้งครับ ดูข้างหน้าสิครับนี่ ดูครับ ข้างนอกนี่ฝนตกนะครับ ฝนตกอย่างแรงเลยนะครับ มีรถสิบล้อ สามคันครับผม ของผมอยู่คันกลางนะครับ รถดำขนดินสองคันนะครับ น้องกาละเมอายุกี่ปีแล้ว ประมาณยี่สิบปีครับ อ๋อ เยอะ ดูผิวพรรณแกก็ยังยังสวยนะครับ ก็เป็นผลกระทบแขกไม่ค่อยมี บวกกับ โควิดก็เลยกลับบ้านครับวันนี้ ก็เลยพากลับบ้าน มาอยู่เกาะช้างประมาณ ประมาณ เกือบเกือบยี่สิบปีแล้วนะครับนี่ วันนี้จะพาคุณยายเชอรี่กับน้องกะละเมไปอยู่บ้านนะครับ เป็นช้างของคุณตาเมอะ ซับมาก ครับผม คุณตาเมอะซับมากครับ กลับบ้าน มาเอาผลที่เกาะช้างกลับบ้านหน่อยครับหนุ่มฝนตกอย่างแรงเลยครับ ก็ตอนนี้ก็กำลังเดินทางออกจากเกาะช้างนะครับ เรือก็รอเทียบท่าอีกลำหนึ่งนะครับนุ่น ก็ขนมาเต็มเต็มบึ๊บเหมือนกันครับรถ ครับผม เดี๋ยวก็เดี๋ยวเราก็ เข้าเขตบุรีรัมย์แล้วนะนี่ ครับผม ตอนนี้เราอยู่มาถึงโนนดินแดงแล้วนะครับนี่ ก็ดูอาการของคุณยายแล้วก็รู้สึกจะเพลียๆสักหน่อย นั่งรถมาไกลครับ ก็ห่างเหินจากการขึ้นรถนี่ก็ประมาณยี่สิบกว่าปีได้แล้วครับนี่ คุณยาย คุณยายหน่อย ดูหน้าตา โอ้ คุณยาย ก็ถึงคุณยายจะผอมไปนิดนึงแต่ก็ยังแข็งแรงดีนะครับนี่ ก็จากโนนดินแดงไปบ้านเราก็ประมาณสองร้อยกว่าโล ก็ใกล้แล้วนะครับ ใกล้จะถึงบ้านแล้วครับ คุณยาย ดิ้นจนหัวถลอกมาเลยนี่คุณยายนี่ ก็สุขภาพแกก็ยังแข็งแรงดีนะครับ แต่ว่า แกจะผอมไปหน่อย ก็อยู่โนนดินแดง เวลาตอนนี้ก็ประมาณหกโมงครับ ก็น่าจะถึงบ้านก็ประมาณสามทุ่มหรือสี่ทุ่มนะครับ คิดว่านะครับ หน้าตาคุณยาย ก็หน้าตาก็ยังสดใสดีนะครับ บน ยาย ยายเชอรี่
ยายมักบ่มักจับดิ
โอ้ ครับผม ก็มาอัปเดต คุณยาย ก็นั่งรถมาก็หลายชั่วโมงแล้วนะครับ ก็ออกมาตั้งแต่เที่ยงครับ ผมก็เมื่อย โชเฟอร์ก็เมื่อยครับ คุณยายก็เมื่อย เมื่อยกันหมดทุกคนแหละครับ ก็ไม่ฝืนครับ เมื่อยทำให้ปลอดภัยที่สุดครับ ถ้าง่วงก็จอดครับ ยุคข้างเลย
น่าถอยทุกหลัง
อีหนอ คุณยายนี่ ถึงบ้านแล้วเด้อคุณยาย ทำไมรีบเลย เอ้า ครับผม ก็ตอนนี้ คุณยายก็ได้ถึงบ้านเป็นที่ปลอดภัยแล้วนะครับนี่ คุณยายวัยเจ็ดสิบปีนะครับนี่ จากบ้านไปอยู่เกาะช้างประมาณ ยี่สิบกว่าปีได้ครับ ชื่อคุณยายเชอรี่นะครับนี่ ก็ผมพาถึงบ้านอย่างที่เป็นที่ปลอดภัยแล้วนะครับนี่ คุณยายไปอยู่นู่นนี่ คุณยายไม่ได้ไปขนแขกนะครับ คุณยายไป พาแขกอาบน้ำนะครับ เดินตาม ก็ไปอยู่คุณยายไปอยู่นู่นนี่คุณยายปลดเกษียณนานแล้วนะครับนี่ มัดไว้เฉยไม่มี ยังไม่มีโอกาส กลับบ้านครับเลย กระทั่งมาถึงช่วงโควิด โรคระบาด ไม่มีแขกอีกต่างหาก ก็เลย ถือโอกาสพาคุณยายกลับบ้านซะเลยนะครับนี่นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่ให้กำลังใจนะครับผม ขอบคุณนะครับ อยู่ข้างๆครับ ก็อายุเยอะแล้วนะครับ เจ็ดสิบกว่าปีก็ไม่ใช่น้อยนะครับ ต้อง ขอขอบคุณด้วยใจเลยนะครับนี่ ก็ตอนนี้ก็ถึงบ้านโดยปลอดภัยแล้วนะครับ ขอขอบคุณมากๆที่ ส่งแรง ใจมาช่วยภารกิจพาคุณยายกลับบ้านก็ถึงบ้านอย่างปลอดภัยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมติดตามกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ช่องกวยอาเจียงพลายแก้วศักดิ์ไผ่ด้วยนะครับ วิถีชีวิตคนกับช้างที่พึ่งพาและผูกพัน มายาวนานครับผม สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณยาย